โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nai Pcx and Moto นะครับ มา วันนี้สั่งของไปอีกหนึ่งอย่างก็คือ เจ้าตัวน้ำยาล้างหัวฉีด ในรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับ ก็สั่งมาจาก Lazada นะฮะในราคา 179 บาท ประมาณนี้นะ ก็ PCX ของผมเนี่ยใช้งานมาก็ 6 ปีแล้ว ยังไม่เคยได้ล้างหัวฉีดเลยนะฮะ ล้างสักทีก็ดีเหมือนกันนะครับ ล้างพวก คราบเขม่า คราบน้ำมันนะครับ ที่เกิดจากการเผาไหม้นั่นเอง นะ มาลองดูกันว่า มันจะเป็นยังไง มันจะใช้ได้ดีหรือเปล่า หลังจากล้างแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับ ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นตัวอะไรของยี่ห้ออะไรนั่นเองนะครับ นี่นะครับแกะมาแล้วก็จะเป็นยี่ห้อนี้เลย Liqui Moly นะครับ Make in เยอรมนี 80 ml นะฮะ CT Scooter นะครับ ล้างระบบน้ำมันนั่นเอง นะ น้ำยาล้างหัวฉีดมอเตอร์ไซค์นะฮะ Motorbike CT Scooter นะครับ ใช้สำหรับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ วิธีใช้ก็ตามนี้เลยนะครับ มีขั้นตอนบอกครบหมดทุกอย่างนะฮะ เติมลงถังน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน นะฮะข้อแนะนำ1กระป๋องสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงขนาด 5-10 ลิตรนะฮะ สามารถเติมผลิตภัณฑ์ได้ทุกครั้ง หลังจากเติมน้ำมันเชื้อเพลิง นะฮะสามารถใช้ได้กับเครื่องยนต์ 4 จังหวะ ก็เข้าไปดูในรีวิวนะฮะก็เห็นคนใช้ยี่ห้อนี้เยอะมากๆนะก็เลยลองสั่งมาใช้ดู นะฮะ5 ปีแล้วสำหรับtop PCX ของผม ยังไม่เคยล้างหัวฉีดเลย เดี๋ยววันนี้เราไปลองล้าง นะครับ แล้วก็ไปดูกันว่า ผลจะเป็นยังไงมันจะใช้งานได้ดีขึ้นหรือเปล่า นะฮะโดยขั้นแรกเนี่ยเราก็ต้อง นำ PCX ของเราเนี่ยไปเติมน้ำมันให้มันได้ก่อน อย่างน้อยๆนะฮะ5 ลิตรนะตามคำแนะนำของเขาที่บอกไว้นั่นเอง นะฮะ โอเคนะฮะแล้วก็ได้ ของแถมมา 1 ชิ้นนะฮะก็เป็น ตัวสติกเกอร์ตัวนี้ Liqui Moly นะครับ ก็ เอาไปแปะตรงไหนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่พวกเราเลยนะ โอเคครับวันนี้ไปลองดูกัน เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันก่อน โอเคไปกัน ไปเติมน้ำมันกันดีกว่า นะครับ เพื่อที่เราจะเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปนั่นเอง แต่ตอนนี้ไปดูปริมาณน้ำมันกันก่อน ว่ามันเหลือที่เท่าไหร่ คันนี้นะฮะน้ำมันอยู่ที่3ขีด นะ3ขีดเราก็น่าจะเติมเพิ่มอีกสัก150 บาท นะก็น่าจะโอเคอยู่ ประมาณนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็ราคาแพง นะ150 บาทก็น่าจะได้อยู่บวกกับของเดิมที่มี นะ อาการตอนแรกรถคันนี้ก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การขับขี่ก็โอเคปกติอยู่ ไม่มีอาการ สะดุดให้เห็นนะ แต่ผมก็แค่อยากจะล้างให้มันสะอาดเฉยๆนะครับโอเคไปกัน โอเคครับเราไปเติมน้ำมันมาเสร็จเรียบร้อยเติมไปทั้งหมด150 บาทนะฮะก็บวกของเดิมด้วย ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ นะครับ9ขีด เกือบ10ขีดนะครับเกือบเต็มถังนั่นแหละ นะความจุมันอยู่ที่ ประมาณ8ลิตรนะฮะ โอเคครับเรามาเติมน้ำยากันดีกว่านะฮะ นี่น้ำยานะครับ วิธีการเปิดเราก็ เปิดฝาตรงนี้หมุนออกนะครับแล้วก็มีข้างในตรงนี้จะเป็นตัว ดึงนะฮะก็ดึงตรงนี้ออก แล้วก็ เทลงถังน้ำมันเลยนะฮะ เนี่ยนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ น้ำยาที่ใส่นะครับ เดี๋ยวมาลองเติมกันดูนะฮะ โอ้โหอย่างนี้ เติมค่อนข้างยากนะครับมันจะเทลำบากอ่ะ กลัวมันหกจังเลยนะฮะเดี๋ยวต้อง ใช้ตัวกลวยดีกว่า นะครับเพื่อความชัวร์ป้องกันเผื่อน้ำยามันจะหกลงไปนะฮะ อย่างเงี้ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะเทตรงรูหรือเปล่านะครับ โอเคครับใช้กลวยอย่างนี้ดีกว่าปลอดภัยดีนะครับ นี่น้ำยานะ เทลงไปเลย เทหมดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเทให้หมดเลย หมดแล้วนะครับ เล็บน่าเกลียดมากนะครับเนี่ยโดนประตูหนีบมือ ฟกช้ำอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้มันกำลังจะ ขึ้นเล็บใหม่นะฮะ โอเคนะครับเราก็เทน้ำยาหมดเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวไปลอง ขี่ดูลองใช้ดูนะครับ จนน้ำมัน หมดถังเนี่ย นะแล้วก็ ลองเปรียบเทียบดูว่าเป็นยังไงบ้างมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับรถวิ่งดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวยังไงจะมาสรุปให้ฟังนะครับหลังจากที่ไปทดลองใช้งานแล้ว นะสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคนะก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆก็จะเห็นได้ในทันทีเลยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ